สวัสดีในยามค่ำคืนค่ะ หรือตอนนี้อาจจะเป็นเช้าของใครหลายคน พบกับต้า The Light Talk ค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงเป็นคำถาม หรือกำลังสงสัยอยู่ว่าสิ่งที่ฉันทำลงไปนั้น มันใช่หรือเปล่า มันคือความสุขจริงๆหรือเปล่า ทำไมเราตามใจใคร เทใจใคร หรือช่วยเหลือใครแล้ว ทำไมเราถึงทุกข์เอง แต่ถ้าไม่ทำก็รู้สึกผิด อะไรคือความพอดี ในการที่เราจะแคร์ใจใครสักคน ใส่ใจใครสักคน เติมเต็มในสิ่งนั้นที่เขาต้องการให้ใครสักคน ความพอดีที่เราให้ได้ และความสุขที่เราได้กลับมาให้กับตัวเองนั้นอยู่ตรงไหน คำตอบคือ คุณต้องหัดที่จะปฏิเสธ หรือไม่สำหรับคนอื่นบ้าง ไม่ใช่ว่าได้เสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนร้องขอ คุณลืมใครบางคนที่อยู่กับตัวคุณมาตลอด คุณลืมตัวคุณเอง คุณลืมรักตัวเอง คุณกลัวเขาจะตัดสินคุณบ้างแหละ จะคิดจะพูดจะมองคุณไปในทางไหน ไปในทางที่แย่หรือในทางที่ลบ เพราะคุณเอาใจตัวเองไปผูกกับสิ่งนั้น หรืออยากเป็นที่รัก ให้เขาประทับใจในสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณเป็น จนมันฝืนความเป็นตัวคุณมากเกินไป นี่แหละค่ะ คือ keyword เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกทุกข์แล้ว นั่นหมายความว่ามันล้ำเส้นเกินไปแล้ว ในฐานะที่คุณให้กับใครคนหนึ่งได้ คุณได้ทำร้าย ความรู้สึกในการรักตัวเองลงไปแล้ว ทีละนิด ทีละนิด เพราะจริงๆแล้ว ความสุขที่เราหยิบยื่นให้คนอื่นได้นั้น หากมันเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเราด้วย เราจะไม่ต้องพยายามหรือรู้สึกตั้งคำถามหรือคิดแบบนี้เด็ดขาด การที่บางครั้งเราปฏิเสธคนอื่นบ้าง มันไม่ได้หมายความว่า เราเป็นคนที่แย่หรือเป็นคนไม่มีคุณค่าที่ไม่สามารถทำให้เขาได้ หรือไม่ใช่ว่าการที่เราทำให้ไม่ได้นั้น เราเป็นคนที่ไม่ดีพอ ไม่จริงเลย แต่มันอยู่ที่ว่าเราเคารพตัวเองมากพอในจุดจุดหนึ่งที่เราไหวหรือเปล่า และคุณเองไหวในระยะยาวที่ทำในสิ่งนั้นๆให้คนที่คุณรักไปนานเท่านานได้หรือเปล่า เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้รับจากสิ่งที่คุณเติมเต็มให้แล้วนั้น เขาไม่มีทางรับรู้หรอกค่ะว่าสิ่งที่คุณให้ไปนั้นคุณต้องทุกข์มากแค่ไหน เขามีความสุขในแบบของเขา และเขาเองก็มีความสุขในสิ่งที่เขาต้องการแล้ว เพราะอะไรเขาก็รักตัวเขาเหมือนกัน แล้วทำไมคุณถึงไม่รักตัวเองมากพอหรือรักตัวเองก่อน ที่จะยื่นสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้กับเขากลับไป อะไรก็ตามที่มากเกินไป เพียงหวังว่าอยากให้ผู้อื่นมีความสุข แต่เราต้องทุกข์นั้นไม่ใช่ทางออกหรือคำตอบที่ดีที่สุดเสมอไปนะคะ บางครั้งการหัดให้เขารู้ว่าเราไม่ได้บ้าง จะทำให้เขาเข้าใจตัวเรามากขึ้น เคารพตัวเรามากขึ้น และเขาแคร์เรามากขึ้น และไม่ได้เห็นเราเป็นคนที่อะไรก็ได้ หรือเป็นของตายที่อยู่ตรงนี้เสมอ หัดมีคุณค่าและเคารพรักตัวเองให้เป็นบ้าง ได้แค่ตัวเองไหว ทำให้เท่าที่ตัวเองรู้สึก โอเค ไม่มีใครตัดสินคุณได้นอกจากคุณตัดสินตัวเอง อย่าเอาความรู้สึกทั้งหมดที่ตัวคุณมี ไปให้ใครคนหนึ่งจนลืมแคร์ความรู้สึกของใจตัวเองนะคะ จนทำร้ายหัวใจดีของตัวเราไป เพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วคุณไม่ไหว คุณอาจจะเสียความเป็นตัวเองไปตลอดกาลเพื่อใครคนหนึ่งก็ได้ และเขาอาจจะมองคุณเปลี่ยนไปจากเดิมเลยก็ได้ เพราะคุณไม่เคยเป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรก แต่เขาไม่ได้มารู้กับคุณนี่ว่าสิ่งที่คุณเคยทำมานั้น คุณฝืนมัน คุณยอมแบกรับความทุกข์ไว้เพียงเพื่อเขามีความสุขเขาไม่รู้หรอกค่ะ การหันมารักตัวเองให้เป็นบ้าง ได้บ้าง ไม่ได้บ้าง นั่นดีและย่อมดีกว่าเสมอ ให้คุณรู้ไหมว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณทำแล้วคุณทุกข์แล้ว นั่นไม่ใช่ทางออกหรือการที่คุณเรียกว่าแคร์ใจใครสักคนนะ เพราะการที่แคร์ใจใครสักคนหนึ่ง คุณต้องไม่เบียดเบียนหรือทำร้ายความรู้สึกของตัวคุณด้วย และไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมองว่าคุณผิด คุณไม่ได้ทำอะไรผิด เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินในแบบฉบับของเรา เป็นตัวเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวเองมากพอ เราก็จะได้รับความเคารพจากผู้อื่นกลับมาด้วยเช่นกันค่ะ เลือกทำในสิ่งที่ถูก เลือกทำบนพื้นฐานแห่งความพอดี เคารพความรู้สึกตัวเองที่รู้สึก และคุณจะไม่มีวันเสียใจกับการกระทำในสิ่งนั้นๆเลย อาจจะยากในช่วงแรกกับคนที่ไม่เคยปฏิเสธใครเป็น แต่ลองหัดและลองฝึกดูนะคะ แล้วคุณจะพบอีกมิติหนึ่งที่เกิดขึ้นในใจเลยว่า มันไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่ เราไม่จำเป็นต้องแบกโลกทั้งใบทั้งหมดก็ได้ เพราะเขาเองก็ยัง control ในตัวเรื่องของเขาไม่ได้เอง และเราจะเอาตัวเราเข้าไปเกี่ยว 100% ทำไม มันไม่ใช่ และเราเองก็ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวด้วย คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกคิดมากหรือรู้สึกผิดนะคะ ความพอดีคือความที่เราให้ได้ และเราไม่เป็นทุกข์ เมื่อไหร่ที่เราให้แล้วทุกข์นั่นไม่ใช่ทางออกที่ดีค่ะ และเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวคุณทำได้แล้ว คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย รู้งี้ทำไปตั้งนานแล้วอะ เพราะการที่เลิกแคร์มันจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมากขึ้นกว่าที่เป็นแน่นอนค่ะ ฟันธงเลย ถ้าคุณทำได้คุณจะเข้าใจว่าความพอดีนั้นที่คุณหยิบยื่นให้โดยไม่ต้องมาแคร์ความรู้สึกของใครอะมันมีความสุขยังไง หัดแคร์ใจคนอื่นให้น้อยลง เกรงใจคนอื่นให้น้อยลง และหันกลับมา แคร์ใจตัวเองมากขึ้นนะคะ และคุณจะพบกับความสุขที่ใช่จริงๆ กับความต้องการในตัวคุณ ฉันไม่ใช่ผู้พิเศษ คุณเป็นเพียงแค่คนธรรมดา ที่สามารถเลือกมีชีวิตที่คุณกำหนดขึ้นมาเองได้ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยนะคะ